ล่าสุดค่ะนำไป pattern การแบบ featuring กันเลยระหว่างไผ่กับพี่ โอ๊คยังไงคะแม่
อุ๊อะไรคะ
เอาค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใครคะ
อุ๊แวนโก๊ะ
<laughs> โอ้ยแรงมาก
ไม่แรงเขาเรียกอุ๊แวนโก๊ะกันหมด
อะยังไงแม่เรื่องราว
ก็เป็นแฟนเพลงพี่อุ๊มาตั้งแต่สมัย เปเปอร์แจม
อ่ะฮะ
ไม่ใช่พี่อุ๊หรอกก็พี่เราประมาณไม่กี่ปีอ่ะ
อืมแต่แม่ต้องบอกอย่างนี้แม่ต้องพูดในมุมกลางเนาะในมุมสื่อแม่อย่าพูดในมุมที่ว่าแม่ชอบไผ่หรือว่าแม่เกลียดพี่อุ๊หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะรู้ ไม่ ได้เกลียดใคร
อ่ะยังไงคะเรื่อง
ฉันไม่ได้เกลียดใครทั้งสิ้น
ได้ดูเทปสัมภาษณ์หรือยัง
ดู
เป็นไงบ้างดูเดือดดีไหม
ทีแรกนึกว่าอุ๊เป็นวาก นึกว่ารับน้อง
<laughs> พี่ว้าเหรอ
เป็นวากเฮ้ยพี่เป็นวากเหรอคะ
เออ
รับน้องคือเวลาการเขาเรียกว่าการ
ดีเบต
ดีเบตกันเนี่ยมันต้องรอให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดจบก่อนแล้วค่อยพูดแทรก
อืม อือหือ
ไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งเขากำลังแสดงเหตุผลอยู่อะไรอยู่เราไปแทรกไม่ได้
ในฐานะที่พี่เต๋าเป็นนักโต้วาทีแห่งประเทศไทยด้วย มีดูแล้วว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง
สนุก <laughs> สนุก
สนุกเลยเหรอ
มันสนุกเขาออกไปไม่กี่นาทีคนยอดวิวใน
เออ
YouTube 200,000
เราได้เนื้อหาอะไรหรือว่าความรู้อะไรจากดีเบตในเรื่องนี้บ้างที่เขาถกเถียงกันเป็นเรื่องเป็นราวค่ะพี่เต๋า
ไม่ได้เลย <laughs> รู้แต่ว่าสนุกอย่างเดียว
หรอแล้วคือมันดูไม่ได้รู้เลยว่าประชาธิปไตยคณะราษฎรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกน้องไผ่เนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายแต่อุ๊เขาก็พยายามแทรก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 ทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้รายการมันล่ม
อืม อือหือ อืม
แล้วจอมขวัญเนี่ยก็เอาไม่อยู่เอาคุมอุ๊ไม่อยู่พออุ๊ก็ไม่ยอมไผ่เขาก็พอถึงคิวเขาก็ต้องอธิบายก็ถูกต้องอยู่แล้วแล้วอุ๊ก็แทรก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 มันก็เลยล่มแต่ถามว่าสนุกไหมสนุก
อืม อืม คู่ไหน คู่ไหนเด็ดกว่ากันคะระหว่างพี่โอ๊คกับไผ่กับปรินากับน้องผู้หญิง่
ไม ปรินากลายเป็น soft
กลายเป็น soft เลย
เจอ อุ๊แวนโก๊ะเข้าไปปรินากลายเป็น soft ไปเลยเพราะว่า
วีระวีระ
เอาไปซะสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้อุ๊ไม่ได้เพราะพออุ๊ออกเสร็จเนี่ยได้ข่าวว่าลือมาว่าทางรัฐบาลบอกว่าไม่ให้มาออกอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเสีย เพราะว่าของพวกนี้มันก็เอาหนานะฮะแล้วก็มองมันเป็นรายการนะฮะมันเป็นรายการสด
พี่คิดว่าเขาหัวรุนแรงไปไหมหรือว่าความคิดเห็นของเขาค่อนข้างแรงเหมือนกัน
คือความคิดเห็นของคนที่มันจะมีฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่งประชาธิปไตย
อืม ค่ะ
เราจะสังเกตว่าทุกรอบเนี่ยฝั่งประชาธิปไตยจะพยายามอธิบายด้วยเหตุและผลแล้วก็ชั่วโมงบินเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าอาจจะน้อยกว่าฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งอนุรักษ์นิยมเพราะอนุรักษ์นิยมเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขาใจนะเขาเอาระดับสสมานะมานั่งคุยมานั่งนู่นแล้วก็เอาระดับหัวกะทิมานั่งคุยแล้วก็ฝั่งประชาธิปไตยยังเป็นน้องๆเด็กๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่ง
อนุรักษ์นิยม อือหือ อ่า อืม
ความรู้กฎหมายความรู้ในเรื่องของรัฐธรรมนูญต่างๆเขาเก่งเขาจำได้หมดก็ว่าเด็กไม่ได้และทีนี้เนี่ยเวลาเขาคุยเนี่ยเขาพยายามใช้เหตุและผล
ค่ะ อือหือ
แต่ว่าเวลาคุยกันเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละฮะการสนทนาหรือการดีเบตกันมันต้องอย่างนี้มันถึงจะสนุก
เขาบอกว่าคนที่รับบทบาทหนักเลยคือจอมขวัญเลยค่ะคือบอกว่าคุมเกมเกือบไม่อยู่เหมือนกัน
คุมเกมเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยคุมเกมอยู่พอหลังๆเนี่ยคุมไม่อยู่แล้วเพราะว่า
อ่า ไม่อยู่แล้ว
คุณนายอุ๊นี่ก็แบบว่าโอ้โหใส่สุดพลังเลย
ค่ะ
จนน้องไผ่ดาวดินต้องบอกว่าพี่ไปโกรธใครมา
เออ
นั่นแหละคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาดีเบตกันเนี่ยมันต้องใช้เหตุและผลแล้วค่อยๆอธิบายแต่ก็ถามว่าพี่เต๋าดูไหมแล้วชอบไหมก็บอกว่าดูแล้วก็ชอบ
อืม เชียร์ใครเชียร์ใคร
ไม่เชียร์ใครเพราะฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เชียร์ใครเพราะว่า มันดูแล้วมันสนุก
อืม
มันเหมือนเราไปดูหนังแอคชั่นน่ะมันไม่ได้อะไรแต่มันได้มันน่ะ
อ่า กลัวตีกันไหมดูแล้วทุกคนตีกันไหม
มันเคย
แบบเห็นมี feel แบบกลัวตีกลัว
ไม่ตีพี่อุ๊เขาไม่ใช่คนตีคน อุ๊เขาเป็นคนมีเหตุและผลเพราะว่าตอนจบเนี่ยเขาไปจับมือกันข้างล่างไทยรัฐอุ๊เป็นคนมีเหตุและผลและไผ่เขาเป็นคนมีเหตุและผล
จับมือกันนะเออ
นี่คือสีสันของประชาธิปไตย
ใช่จากที่เรา
จะเหนื่อยหน่อยนะแล้วก็พี่ขออยู่อย่างหนึ่งนะอย่าตกเป็นเหยื่อของอเมริกา
ครับสบายพี่ ใช่ครับผมไม่อยากเป็นทาสของใครเลยครับทาสทั้งอเมริกาทั้ง
ประเทศ ฟังก่อนฟังก่อนประเทศไทยเนี่ยจุดแข็งคือสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะว่าอะไรรู้ไหมสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยคือมันจุดแข็งในการดึงต่างประเทศมาที่มีอำนาจของนอกประเทศเราเนี่ยจะต้องเป็นมิตร USA อย่างนี้ China คือมหามิตรของเราเพราะฉะนั้นอำนาจเนี่ยจะต้องดู อย่าไว้เป็นเหนือกับคนเหนือเข้าใจป่ะ
ครับผมครับผมครับผมครับพี่โอเคครับสวัสดีครับพี่
เออ
นี่คือประชาธิปไตยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ในมุมที่แตกต่างกันไปมีความคิดไม่เหมือนกันและเอามาถกกันเอามาดีเบตกันและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาปรับใช้และก็พัฒนาประเทศไทย
หลังจากเข้ารายการไปเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็มีการประกาศเลยค่ะว่าวันที่8นี้การเป็นการรวมตัวม็อบใหญ่
ไม่เขาจะรวมตัวตั้งนานแล้วมันไม่เกี่ยวเขาจะรวมตั้งนานแล้วเพราะว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านไม่ลาออกก็ตามที่น้องไผ่เขาพูดว่าถ้าเกิดไม่ลาออกเขาก็จะไม่ร่วมประชุม
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรวมตัวให้เห็นศักยภาพว่าเฮ้ยไม่ใช่ม็อบจ้างนะวะแต่มันเป็นม็อบที่มาจากประชาชนจริงๆเป็นม็อบนักศึกษาเป็นม็อบนักเรียนเหลือแต่โรงเรียนอนุบาลเท่านั้นนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีนะโดยส่วนตัวพี่เต๋าเชื่อว่าประเทศไทยเรามีทางออกพี่เต๋าผ่านรัฐประหารมาหลายสมัยแล้ว
ไปอยู่แนวหน้าเลยใช่ไหมคะ
ประเทศ ไม่ได้ดูจากทีวีไงประเทศไทยเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศอื่นประเทศไทยเราจะมีคนที่จะมาไกล่เกลี่ยแล้วหาทางออกให้กับประเทศเพราะคนไทยเป็นคนที่ประนีประนอมคนไทยไม่ใช่คนที่แบบว่าจะไม่ฟังอะไรเลยคนไทยเป็นคนรับฟังเหตุผลแต่ณชั่วโมงนี้ต่างคนก็ต่างคิดไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เอาสิ่งที่ดีที่สุดในการพูดคุยมาปรับใช้แล้วก็พัฒนาประเทศไทยครับ
ค่ะ แต่อย่างเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นแบบเป็นเมืองแห่งการประนีประนอมอะค่ะแม่
ก็ถูกต้อง
มาใช้ได้จริงไหมคะ
ใช้ได้จริงค่ะทุกยุคทุกสมัยสมัยก่อนจำได้ว่าพฤษภาธมิฬพลเอกสุจินดาคาประยูรกับ
ค่ะ
ท่านจำลองศรีเมืองก็สนั่นแล้วสมัยนั้นจำได้เลยนะฮะตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมันก็มีภาพวิดีโอมาให้เราเห็นยุคนั้นเป็นวิดีโอนะฮะ แล้วพอเสร็จปั๊บสุดท้ายเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก็ออกมาใส่ชุดสีขาวแล้วก็เรียกทั้งสองคนมาคุย
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
อีกวันหนึ่งก็คือจบ ประเทศไทยเราเนี่ย เขาจะมีคนจัดการมาเคลียร์ให้
ปณีประนอม
ปณีประนอมให้ประเทศไทยคนไทยไม่ใช่คนที่แบบว่าจะตีกันฆ่าให้ตายโอเคอาจจะมีด่ากันบ้างทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นสีสันของประชาธิปไตยแต่สุดท้ายจะมีคนออกมาไกล่เกลี่ยแล้วก็ประนีประนอมให้ฮะ